ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีทั้งสองชิ้นใน map ที่มีชื่อว่า FASHION KLOSSETTE นะครับ ซึ่งของฟรีชิ้นแรกนะครับจะเป็นทรงผมที่มีชื่อว่า Carly Close Hair นะครับ ส่วนของฟรีชิ้นที่สองนะครับจะเป็นเสื้อมีชื่อว่า Closest Oversize นะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ยให้เราทำการดู cutscene ก่อนนะ เมื่อเราดู cutscene เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ให้เรากดโอเคที่เป็นปุ่มสีขาวไปเลย เมื่อเรากดแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ให้เราทำการกดเลือกเพศนะ และเราทำการกดปุ่มด้านล่างที่เป็นปุ่มสีเขียวทางด้านขวาล่างกดไปเลย เมื่อเรากดแล้วนะครับ ให้เรารอสักพักนะ ก็ของฟรีชิ้นแรกที่ผมจะสอนนะครับ ก็คือ Carly Close Hair นะครับ โอเคนะ ก็เมื่อเราเข้ามาในตัว map แล้วเนี่ย มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ให้เราทำการกดกากบาทให้หมดเลย โอเคนะครับ ก็วิธีการรับตัวทรงผมฟรีเนี่ย เราจะต้องมีคนติดตามให้ได้ ห้า คนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเราสามารถดูการติดตามได้ยังไงนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มสีฟ้าที่อยู่ด้านล่างตะกี้นี่เลย นี่นะครับ เราจะต้องมีคน follower ห้า คนนะถึงจะได้ของฟรีชิ้นนี้มานะ ส่วนวิธีการ follower นะครับ ให้เรากดปุ่มสีเขียวนะ หลังจากนั้นก็ให้มาดูทางด้านซ้ายล่างนะครับ มันจะมีตัวหน้าต่างที่ว่าเป็นโปรไฟล์ของแต่ละคนอยู่นะ ก็ให้เราเลื่อนหาชื่อคนที่เราจะกดติดตามเลยนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จนะครับ เราก็จะถูกว่ามาในแท่นของคนคนนั้นนะครับ ให้เรากดปุ่มไอคอนที่เป็นตัวหนังสือที่อยู่ด้านบนตรงกลางนะครับ ปุ่มสีฟ้านะ และให้เรามาตรงปุ่ม follower นะครับ เป็นปุ่มที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างตะกี้เนี่ยนะครับ ที่เป็นปุ่มฟ้าๆให้กดไปเลย นี่นะครับ ก็วิธีการกดติดตามกับวิธีการรับของฟรีชิ้นแรกที่เป็นทรงผมก็มีแค่นี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับตัวเสื้อกันเลย วิธีการรับเสื้อนะครับ ก็ให้ทุกคนกดตามผมเลยนะ ให้ทุกคนกดตรงปุ่มที่เป็นปุ่มสีส้มอันที่สี่นะครับ กดไปเลย เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ให้เรากดตัวปุ่มแรกนะครับ กดไปเลย โอเคนะครับ ก็ให้เรารอสักพักนะ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ให้เราเลือกเป็นอันแรกเลยนะ กดเลือกเสร็จแล้วให้เรากดเลือก template เลยนะครับ ก็เราจะเลือกอันไหนก็ได้นะ เมื่อเราเลือกเสร็จนะครับ ให้กดปุ่มแรกเลย เมื่อกดแล้วนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มกากบาทได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยภารกิจแรกเราก็จะเสร็จนะครับ ให้สังเกตตรงปุ่มตรงกลางนะ ด้านบน โอเคนะครับ ต่อมาภารกิจที่สองให้คลิกตรงไอคอนอันที่สองเลย และเราทำการเลือกอันแรกเลยนะครับ กดปุ่มแรก และให้เราทำการกดปุ่มสีแดงๆที่อยู่ด้านบนหัวนะครับ กดไปเลย โอเคนะครับ ภารกิจที่สองเราก็เสร็จแล้วนะ ต่อมาภารกิจที่สามให้กดเหมือนเดิมเลยนะครับ กดปุ่มที่สาม ด้านบนนะ แล้วก็ให้กดอันแรก กดอันแรกเสร็จให้กดปุ่มแรกเลย นี่นะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่มที่เป็นปุ่มด้านบนสีแดงๆเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาภารกิจสุดท้ายให้เราทำการกดปุ่มที่เป็นปุ่มสีเขียวอันที่สี่กดไปเลยด้านบนนะ เมื่อเรากดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการกดตรงปุ่มที่เป็นปุ่มสีเขียว ที่ว่ามันอยู่ใกล้กับปุ่มสีแดงนะครับ กดไปเลย เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวของฟรีที่เป็นเสื้อมานะ ก็วิธีการรับของฟรีทั้งสองชิ้นก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดสกิงด้วยสำนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ